อนอกจากชวนชมแล้วนะครับ เราก็ยังมีไม้ ตระกูลลิ้นมังกร แล้วก็ ไม้อื่นๆนะครับ ที่สะสมไว้ผมก็บ่ค่อยถนัด สายพันธุ์เขาปานใดดอก อย่างเนี้ยมันเป็น บอนเซล silver นะครับบอนเซล silver silver อย่างวะ silver giant อย่างไปจังซี่ละหรือ silver เยอะนะครับผม มันมันทำไม้หลายชนิดมันมันจำชื่อไม่ได้บางครั้งชื่อมันก็เป็นภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัด แบบเนี้ย มีหนามเลยครับพี่น้องมีหนาม ต้องเป็นคนที่ เขาเล่นนะครับในกลุ่มเขาจะรู้ นอกจากอันนี้คือไม้เขียวนะครับ ตระกูลไม้เขียวเป็นลิ้นมังกรสีเขียว มันก็จะมีพวกด่างอ่า ขันด่างก็ค่อนข้างที่จะเป็นราคาหน่อยนะครับ ด่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ซื้อไว้ยังผมก็บ่จักดอกเนี่ยคำว่าด่างก็คือด่าง มีสีเหลืองเข้ามาร่วมด้วย อย่างเนี้ย บอนเซลนะครับอย่างยกตัวอย่างที่นั่นก็บอนเซลด่างจังซี่นะครับ อันนี้เป็นสะสมไม้แปลกนะครับนะครับ ไม้ด่างก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็อย่างก็ ครีบวานวานหูวานบอกบลูด้าวานบลูด้า ชื่อแบบ นี้ก็วานด่างอันนี้ก็สำริด สำริดด่างนะด่างก็จะมีสีเหลืองๆขาด อันนี้ก็เป็น กวักด่างนะครับ อันนั้นก็ จักมันหยังอยู่หางลิงหางกระรอกอย่างเป็นสิแหละผม ผมบ่ค่อยถนัดแคคตัสของหมู่นี้ปานใดแต่ว่า ก็ก็สะสมสะสมให้มีไว้บ้างนะครับเพราะว่าคนชอบ ต้นไม้ชอบพันไม้ก็จะ สะสมเอาไว้ดูไว้สังเกตพฤติกรรมเขาชอบไม่ชอบ สภาพอากาศอย่างไรยกตัวอย่างจังซี่ ที่วานด่างเพราะว่าเขามาอยู่ มันมักจะเป็น โรคทางใบเป็นจังซี่ละ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ตายนะครับเขาก็ออกลูกมาเนี่ย อันนี้ก็มีอย่างก็ละ มะพร้าวทะเลทรายใบกลมด่างอันนี้ก็เป็น เป็นพืชในกลุ่มหนึ่งที่เขาเล่นนะครับเขาก็ชอบอยู่ คนที่เขาเล่น ตระกูลดอททีเนีย อันนี้แซนภาษาอังกฤษแซนแซนอย่างเนาะแซนซิเวเรียแซนแซนอย่างนี้ ก็ เบิ่งเอาครับสะสมให้มีข้างล่างก็เป็นไม้มงคลอโกนิมาแสงเงินแสงทอง ขุนแผน อย่างประมาณนี้แหละให้ให้มันมีหลายๆนะครับใน ในพื้นที่ของเรานะครับ แบบนี้ก็จะเป็น โอ้ผมก็จำชื่อบ่ค่อยได้ ทองอำพันนะทองอำพัน ตระกูลยูโฟเบีย อันนี้ก็ โป๊ยเซียนนะครับ เป็นโป๊ยเซียน สายพันธุ์ ที่สะสม สะสมสายพันธุ์ก็ เอา เอามาแอบ พอได้ขนาดเท่ากับตัดนะครับ ตัดไปช้ำไว้ นะครับโซนทางนี้จะเป็น ไม้แอบนะครับเขาเรียกว่าไม้แอบ ไม้จอบ เอามาเสี่ยงเอามาเสี่ยงไว้ เพื่อจะขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ขันเขางามก็ขึ้นห้านขึ้นเวทีไปขาย นะครับสินค้าขึ้นขึ้นห้างเพิ่น อันนี้ก็เป็น รวยไม่เลิก แต่เป็นด่างนะครับ ต้นไม้แบบนี้เขาก็มี มะพร้าวทะเลทรายก็ มันมีหลายรูปแบบนะครับพี่น้องก็เบิ่งนี่ ใบ ใบยาว ใบแบบนี้ก็มี เอาใบแบบนั้นด่าง ฟอร์มกอนะครับอ่าแบบนี้ก็มี แต่ชื่อสายพันธุ์นี่ผมผมบ่มั่นใจผมบ่บ่ทันได้อยู่ในกลุ่มเพิ่นคักปานใดต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ด้านนั้นเขาจะตอบคำถามได้นะครับ คันผู้ใดสนใจก็ค่อยทัก มาได้นะครับทาง เพจชวนชมหนองเรือเมืองขอนแก่นหรือว่า Facebook สุรพงษ์เติมวันดีภาษาอังกฤษนะครับสุรพงษ์หรือ ไอ ดี ไลน์ อี สอง สาม เอช เค แซด หรือว่าเบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด หก แปด หก สี่ สอง เจ็ด สี่ สาม สวนนี่จะเปิด ทั้งวันก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ หรือถ้าวันปกตินัดนัดกันถ้าอยากเข้ามาดูก่อน หลังเวลาเลิกงานนะครับผมเลิกงานก็ สิบหกจุดสามศูนย์ น.ครับ เข้ามาเบิ่งได้คันสนใจ ต้นไม้ประเภทใดก็ได้ก็มี ซุกซ่อนไว้หลายแนวอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อีกโซนหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นไม้ใบอโกนิมานะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ บ่ว่าสิเป็น อหย่างไร ช้างแดงนะครับช้างแดง เสริมทรัพย์ อัญมณีนะครับอัญมณีแดง อันนี้อหย่างเนี่ย พลู พลูด่างครับพลูด่าง พลูด่างแต่ว่าสายพันธุ์นี่ผม ผมบ่มั่นใจ นะครับก็ พอมีจำนวนครับพอมีจำนวน ก็เป็น เป็นไม้ของทางสวนทางร้านนะครับ ขยาย ขยายไว้ดูแล้วก็ไว้ขายนะครับ แบ่งปันสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบ นะครับ อ่า โซนทั้งพี่ก็มี กวักด่างนะครับ กวักด่างชำใบ ขายใบนี่ก็บ่แพงดอกครับ เอ่อ ซุมื้อนี้เพราะว่า กวักด่าง ราคาก็ ไม่ค่อยแรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับ คันผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ มีจำนวนกับมีจำนวนพอสมควรสำหรับกวัก อันนี้ก็เป็นอิหยังก็ล่ะ คล้ายๆตระกูลอโกนิมานั่นแหละ ผมจำชื่อบ่ได้ส่วนมากแม่บ้านเขาเป็นคนเฮ็ดนะครับ กวักด่าง กวักดำนะครับ กวักดำก็มี พลูแอปเปิลจังสิ นี่เป็นบรรยากาศทาง หน้าร้านนะครับ โซนทางนี้ มาเบิ่งโซนทางนี้ ก็สิเป็น เอ่อ ตระกูลลิ้นมังกรแล้วก็ยูโฟเบีย อันนี้ก็เป็นคือจังแคคตัส น้อยๆนะครับ น้อยๆ แบบเนี้ยบอนเซล อ่าบอนเซล อย่างบุ อันนี้ก็จะเป็นม้าเวียน ครับม้าเวียน บางอย่างผมก็บ่ บ่ค่อย เอ่อบ่ทันได้เข้าใจชื่อเขาปานใดเพราะว่ามันเป็นไม้ผมจะถนัดไปทาง ชวนชมซะมากกว่า แต่ว่าก็สะสมไว้ให้มีหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็จะเป็น ครีบวาฬด่างครับ ครีบวาฬด่าง ราคาก็บ่แพงดอกหลักร้อยนะครับหลักร้อย อันนี้ก็เป็นสำริดสำริดรุ่นนี้สำริดไม่ด่างนะครับสำริดไม่ด่าง อันนี้เป็นนาคราชว่านนาคราช ว่านนาคราชมันจะมี ตัวผู้ตัวเมียนะครับอันนี้ตัวเมียมั่งเนี่ย ความสวยงามของเขาเขาก็จะย้อย เปลี่ยนสี มีสีที่ด่างๆแบบนี้ครับ ด่างออกเหลืองออก แดงม่วง อัตลักษณ์ของเขานะครับ ถ้าเอามาจัดแบบนี้จะเป็นนาคราชกำแพง กำแพงนาคราชตัวอ้วน ตัวอ้วน อันนี้จัดไว้ จัดไว้ ให้สวยงามนะครับ ก็จะมีมะพร้าวทะเลทราย เสียงรถเสียงดังเลยนะครับ อันนี้มะพร้าวทะเลทรายถ้าเราเอามาจัด จัดแบบว่า ลงถาดนะครับ จัดเหมือนสวนถาดให้เขาสวยงามก็จะมีตระกูล ไดโน ไดโน นี่ครับ ลิ้นมังกรสายพันธุ์ต่างๆ ผมก็เอามาลอง ลงในถาด ดัดแต่งรวมๆกันก็งามอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง แบบเนี้ยนะครับ บอนเซลบนกระถางเจ็ดสิบ บอนเซลลำใหญ่ ตอนนั้นก็มีนี่ ชวนชมที่ดัดเป็นทรงพุ่มบอนไซแบบเนี้ย ก็เฮ็ดไว้อยู่ครับพี่น้อง หรือจะมี บอนไซต้นสังจังซี่ก็เฮ็ดไว้ อันนี้บ่ทันได้ดัดเข้าลวดปานใด นะครับ ครับ ดูนาคราชกำแพง กำแพงนาคราช นะครับ ความสวยงามของเขาเขาจะเป็นพุ่มเป็นหงอนแบบนี้นะครับ นี่ถ้าเป็นว่านนาคราชธรรมดาจะเป็นแบบนี้อยู่บนกระถางสิบนิ้ว เขากะอันนี้เลี้ยงผสมระหว่างตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ ถ้าให้มันใหญ่นะครับ ให้มันย่อยออก นอกจากนั้นเราก็มีโป๊ยเซียนสายพันธุ์ต่างๆ ผมก็บ่บ่ค่อยรู้สายพันธุ์เขาปานใดเด้โป๊ยเซียนนี่ แล้วก็มี อหย่างก็ล่ะเศรษฐีใหม่เศรษฐีเอ่อเศรษฐีเมืองไทยเศรษฐี เมืองจันทร์ โอ้ชื่อเขาหลายอยู่ครับ โสมสิริอหย่างไปจั่งซี้ล่ะผมก็บ่ทันได้ศึกษาเข้ามาคัก เราก็พอมีมีให้ชมมีให้แบ่ง นะครับทางพุ่นก็มี ก็จะมีพืช อวบน้ำ กุหลาบหินจั่งซี้ ก็ขยายไว้ครับขยายไว้เบิ่ง ขยายไว้เบิ่ง ไว้ดูไว้แบ่งปันนะครับ โซนนู้นก็จะเป็นชวนชมเขาแกะ ชวนชมเขาแกะ เขาแกะนี่มัก มักหลังคาใสครับพี่น้องเขามักหลังคาใส เพราะว่าถ้าเอาไปสู้แดดร้อยนี่ ชวนชมประเภทนี้ หงอย หงอยเหงาซึมเศร้าบ่สู้ แต่แปลกพอเอามาไว้บนหลังคาใสนี่ ปรากฏว่าเขาแสงแดดเนี่ยโดนกรองอีกครั้งหนึ่ง พอดีพอดีกับใบเขา ใบเขาจะสดนะครับใบสด โซนนี้ก็จะเป็น โป๊ยเซียนนะครับ แล้วก็กีแก๊สครับกีแก๊สก็มีตระกูลดอททีเนี่ย มะพร้าวทะเลทรายต้นใหญ่ แบ่งมาจากกลุ่มนะครับก็ตัดชำ แบ่งได้ครับท่านใดสนใจ อันนี้คือบรรยากาศหน้าร้านหน้าสวนนะครับ หน้าสวนจัดไว้แบบนี้ครับพี่น้องอยู่ที่ ติดถนนมะลิวัลย์กิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดครับกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ด บ้านโนนทันน้อย ตำบลโนนทัน อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีจำหน่าย ชวนชมแล้วก็ พืชไม้ดอกไม้ประดับ นานาพันธุ์ แล้วก็ วัสดุปลูกบ่ว่าจะเป็นดินปลูกเปลือกบักพร้าวสับ ขี้ไก่อัดเม็ดก็พอมีได้แบ่งแหน่ครับก็ลองเอาไปใช้เบิ่งคันผู้ใดสนใจก็ได้ นะครับ ติดถนนมะลิวัลย์เข้ามาง่าย เปิดให้บริการจริงๆนี่วันเสาร์อาทิตย์ครับ เปิดมัดมือหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ เปิดทั้งวันนะครับ แต่ว่าถ้าวันปกติจันทร์จันทร์ถึงศุกร์นี่ ผมต้องขอเป็นเวลาเลิกงานสิบหก จุดสามศูนย์ น นะครับ หรือว่าจะโทร นัดรับนัดดู ก็ได้นะครับ คันผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้ทางไอ้ ไอ ดี ไลน์ก็ดีหรือว่า เบอร์โทรหน้าเพจหรือ Facebook นะครับ ก็ทักมานะครับ สำหรับคลิปนี้ที่พาเบิ่งสวนนะครับ ดูสวนดูหน้าร้าน ก็จะขอจบ การบรรยายแต่เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับครับสวัสดีครับ